สวัสดีค่ะ ดิฉันพุทธคุณพุทธวัฒนากุล กรรมการและวิชาการสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมเทคโนโลยีไซเบอร์ ในรายวิชานี้นะคะ เป็นรายวิชาการใช้ Big Data เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลและการตัดสินใจนะคะ ผู้เรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับคุณลักษณะของ Big Data นะคะ เราจะมาดูกันว่า Big Data เนี่ยต้องมีคุณลักษณะอย่างไรนะคะ ถึงจะเรียกว่า Big Data เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็เครื่องมือที่เราใช้ในการที่จะวิเคราะห์ Big Data นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะศึกษาเกี่ยวกับกรณีศึกษานะคะ ผลของการวิเคราะห์นะคะ เพื่อต่อยอดไปสู่การประกอบการตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์และประโยชน์ที่ผู้เรียนจะได้รับจากรายวิชานี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับ Big Data ก่อนเลยนะคะ ว่า Big Data มีกี่ลักษณะนะคะ เมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่า Big Data ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ เราจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีนะคะ รวมไปถึงเครื่องมือนะคะ ที่เราจะใช้ในการจัดการ Big Data ตั้งแต่การจัดเก็บนะคะ การรวบรวมจนนำไปสู่การวิเคราะห์ผลนะคะ และประโยชน์อันดับสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเราจะสามารถนำผลที่เราได้จากการวิเคราะห์นะคะ จากการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปสู่การประกอบการตัดสินใจนะคะ หรือว่าใช้เพื่อการตั้งสมมุติฐานนะคะ เพื่อนำไปสู่ผลที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์จากรายวิชานี้ค่ะ